นี่ครับลุงเต้ชาแนลนะครับออโดซ่าออโดซ่าดูมือดูขวาเอ้ย เสาวรสนะครับพี่น้องครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินเปรี้ยวนะครับนี่กินกับน้ำตาก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำตานะครับกินกับเกลือก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ลุงเต้จะมากินกับน้ำตานะครับนี่นะครับ กินเสาวรสกับน้ำตานะครับ
โอ้ยปุยเลย ออนดอซ่าอีซ่าชนะเอ้ย อามาตุลาจะจะได้
วันนี้มันอยู่ที่สวนนะครับมาหัดข้าวโพดนะครับ เอ้ย โอ้โดซะโดซะดูมือดูขวาเอ้ย จะสู้แล้วนะยังไม่ละฮือทำยังไงดูมือดูขวาเอ้ย อันนี้ปลูกเองนะครับไม่ได้เป็นไปขโมยของใครนะครับ เปลือกมันแข็งมากนะครับ เปลือกมันหนานะครับ สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะครับ ดูครับเปลือกมันหนามากนะครับ เปลือกมันมีสองชั้นนะครับนี่ครับ มันแรกที่พอ นี่นะครับ ใส่น้ำตานะครับ ถ้าไม่มีน้ำตานะครับใส่เกลือก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบกินเปรี้ยวชอบกินหวานนะครับ นี่นะครับน้ำตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในนี้ก็มีนะครับ เออครับเที่ยงนะครับนี่มาทานกับข้าวนะครับ ครับเดี๋ยวกินเสาวรสกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
เดี๋ยวมีอวย
อืม
เดี๋ยวมีอวย
แล้วไม่มีอะไรนะตัวอะไร
คนละ
ตัวอะไรน้ำมีอะไร
ช่วงนี้ก็มาอยู่ที่สวนทุกวันนะครับมาหักข้าวโพดนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศในกระท่อนะครับ ก็มีกล้วยนะครับ ยังไม่สุดนะครับ
ป้าตัวดีแหละ ป้าป้าป้ายืดอะไร
เออ ครับนี่คือการใช้ชีวิตแบบคนป่าคนดอยนะครับ พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
อืม
คนบ้านนอกบ้านในนะครับ